สวัสดีครับชาว Story guide วันนี้ผมทิกเกอร์จะพาทุกคนไปรู้จักหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือ รูปปั้นพระเยซูจากประเทศบราซิล หรือ Christ the Redeemer เป็นอลังการงานประติมากรรมพระเยซูตั้งอยู่บนยอดเขากอร์โกวาดูประเทศบราซิล สูงราว สามสิบแปด เมตร โดยปอล ดันดอฟสกี ประติมากรชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโปแลนด์เป็นผู้ออกแบบ และเอโต ดาซิลวา กอสตา วิศวกรชาวบราซิล ดำเนินการสร้างใช้เวลาในการสร้าง ห้า ปี โดยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ประติมากรรมนี้ถือเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทั้งยังเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ และได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของกรุงรีโอเดจาเนโร และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนบราซิล มีนักท่องเที่ยวเดินมายังสถานที่แห่งนี้ราว หนึ่งล้านแปดแสน รายต่อปี เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน สิ่งมหัศเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยและน่าท่องเที่ยวมากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังไงโอ้ ทุกคนอย่าลืมหาเวลาไปเที่ยวกันได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามพวกเราชาว Story guide เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ